อ่ะสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
จะเก็บยอดยังไงนะแม่
<laughs> ยอดมักอื้อกับอันอันนั่นแหละมักบวบหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นบัดเพิ่นสิเมื่อพุ่นแหละแม่กะเกียมให้หน่อยหนึ่งพอได้ใส่
ตันมักอึกเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่ ผูมักบวบสองหน่วยพู้นเด้อพี่น้องเด้อหน่วยหนึ่งบ่หมู
คือว่าเพิ่น หน่วยเดียว หน่วยเดียวและเรือนหน่วยเดียวมื้อนั้นแม่ก็แกงหน่วยหนึ่ง
ใส่แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเมื่อให้ตาอ้นเฮ็ดแกงหน่อไม้แซ่บๆกิน
ยอดมักอื้อ
สิขอหน่อไม้น้ำเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ
เออเอาโลดแม่ให้ซับเอาโลด เพราะว่าแกงเทื่อหนึ่งสองเทื่อเลยเด้นะหันก็ได้
อืม แต่ให้เพิ่นสามพันพี่น้องเอ้ยก็น่านะ
ยาม
<laughs> ซื้อหมกม่วงวันละเงินกับหลายจำกัดนะพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำมกน้ำมันมานะ
เพิ่งมาเยี่ยมแม่เทื่อหนึ่งแม่ก็บ่ได้สุไปหาสุเพิ่น
อืมพี่น้องนี่ หมักบวบเด้อพี่น้องเด้อ
เออมักบวบ อืม
เพิ่นซับให้แล้วตอนนี้ก็น่าไปที่ถ่ายคลิปแต่เพิ่นซับให้ก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้า
คนบ่หลาย อ่า
ก็สิไป ซับหน่อไม้เด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแหละ
ตาเมฆเพิ่นก็นอนอยู่กับอาอาจุนเพิ่นอยู่ ทางการ์ตูนอยู่
เพิ่นพังหนังการ์ตูนติเพิ่นก็มิดสมอยอยู่
เออ พุ่นละ บ่ายสามบ่ายสี่พุ่นละสิเมื่อถ้าที่หับน้องลุงมาเลย
อืม แม่นแหละ มันแดดอ่อนๆแน่ระยะนี้ตกช่วงนี้มันจะอากาศร้อนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม แม่น
อากาศเริ่มร้อนในบาดนี้ก็ได้ แต่ว่าค่อยๆค่ำๆพุ่นแหละมันจังอากาศเย็นนิดหน่อยหนึ่ง
กินก็ซื้อตำบักหุ่งกินนะ
พาลูกเมื่อ
เออๆซื้อตำบักหุ่งกินในเฮือนแม่ซีกินเลย
อืม อืม นั่นแหละ
ไปไปเบิ่งซับหน่อไม้พี่น้อง
<laughs> เพิ่นสิซับหน่อไม้
ไปไป
ก็ผู้ดีแหละสุเจ้าแกงคนบ่หลายอยู่เฮือนหั่นลูกผู้ดี
บ่อนเช้านี้ตาอ้นเมียเขาซับมา ได้แหนงมีแต่แหนงมันได้ประมาณถ้วยถ้วยน้อยหนึ่งหน่อไม้อยู่เฮือนล่ะ
เอาในไสลูก เอาในเฮือนเออ
หากส่วนหลายเขาสิมักกินแกงหน่อไม้คนแถว
อืม
คนแถวละแวกนั่นแหละแม่เฒ่ามอนแถวน้อยเพิ่นมักซุ่มกันแม่เอ้ย
ในเฮือน เออเออเออ
ก็เลยสิ
เออ
ซับไปตื่มซะ
แม่ดองมอนเพิ่นก็มาบ่
เออแล้วก็มานอน
อืม
อากาศมันร้อนแล้วมานอนห้องแอร์อยู่เฮือน
แม่ก็บ่ได้สู่ไปพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายมีแต่สุภาพแหละเพิ่นมักไปตอนค่ำ
เออ
แม่เพิ่นบ่ได้สู่ไป พู้นแหละ มันเถื่อหึงพู้นแหละ
อืม
มีโอกาสไปจังสิได้ไปพี่น้องเอ้ย ยากนำเพื่อนนำซานมันบ่มีผู้อยู่
แม่นละเอื้อยเพิ่นก็แบบนั้นพี่น้องเพิ่นก็
อืมไปไปมาๆลางเทื่อก็ส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็ไปเอาหลานนำแน่
เพิ่นก็เป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบว่าเสียจิตคนบ่เต็มน่ะแม่นเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงตัวนี้แหละแม่กับพี่น้องเอ้ย
บ่ก็บ่บ่ปานใดดอกเพิ่นก็พอไปพอมาอยู่ล้างถ้วยล้างบวงนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
อืมเคยได้ ก็สิไปฝากพังก็ยังบ่คือส่ำเจ้าดอก
เป็นระยะ แม่นแหละ ก็ผู้ที่กระเทินนั่นแหละ ก็พอใช้การได้อยู่ก็
เออ
กินยา
<laughs> ก็เพิ่นละหาอยู่หาลูก
กินยาบำรุงสุขภาพนำแน่เด้อพี่น้องแม่ก็ ดูแลเพิ่นอยู่
อืมให้ยายามาบำรุงอยู่บ่แม่
ลางเทื่อส่ง ยาบำรุงประสาทเด้บามื้อกิน
เออ อืม
แม่ไปเอาอยู่โรงหมอแขวงพุ่น มาให้เพิ่น
ยาบำรุงประสาท
แม่ก็ไข้ๆเนี่ยเด้บางไข้บางบางส่วงก็ไข้บางส่วงก็คือว่าแล้วมันก็ แบบ อันนั้นนำแน่ บ่อยากปานใดนะพี่น้องเอ้ยบ่ปกติบางเทื่อก็ปกติบางเทื่อบ่ปกตินะ
เอื้อยเอื้อยเด้อพี่น้องเด้อเว้าพื้นเอื้อยก็โอเคพี่น้องไป สับหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย
นะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องโชคดีเด้อขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ไปไป
ตำหลังอยู่เอานี่
เก็บเด้อพี่น้อง กราบกระชูน เดี๋ยวขอนอนนี่เด้อแม่
เอาโลดลูก
นอนนี่กับนอนอัน
อืม มีสองหน่อยมันเกิดอยู่เรื่อยๆดอกอันนี้เดยังหลายอยู่ยังหลายหน่ออยู่พี่น้องเลย
อืม พี่น้อง ใหญ่อยู่ดิ
อืม
บ่แม่นใหญ่
บ่ระยะยามพ้นพุ่นใหญ่อดีอรอนั่นอันนี้มันตกยามแล้งนี่ก็บ่อยากปานใด
ยำเลย แต่หดตลอดตีนะแม่นี่
แม่เอาขี้แกบมาแล้วพอกับเทขี้แกบต้องใส่ซองกระสอบพุตี้นี่
ใส่แกบแล้วบ่นี่
แม่นเพิ่นใส่ขี้แกบพอได้ให้ดินยงน้ำแน่ ก็คูนดินพอแน่คูนแม่แน่คูน คูนดินใส่น้ำ
อืม
มันเป็นหน่อไม้หวานเด้อพี่น้องเอ้ย เด้หน่อทั้งนั้นแต่ว่ามันเนาะยังหน่อน้อย
ไปซื้อในตลาดเขาหลายเป็นโลเหรอได้แบบ
แม่นแท้เลยลูกเอ้ย
โลละโลละเท่านั้นเท่านี้เลย
ใหม่ๆแม่แกงแล้วพวกนั้น
อืมพี่น้อง
ยังบ่ใหญ่ปานใดมันบ่แม่นยามมัน ยามมันนี่โอ้ย ว่าสำลำอันนี้พู้นแล้ว
นี่ยามมัน เบิ่งหนอต้นนี้แล้วเลย
เออมันมันอยู่ในบ่อน อาบน้ำอาบทาบางเทื่อเขาก็อาบน้ำเล็กน้อย แล้วก็ยา
นี่หนอนี่เอาอีกหนอน
อืมเอาโลด
แหนงมันก็หลายเอาแหนงมันสิเอาเบิดเลยแหนง
มันสิบ่พอแกง แหนงก็เอาน้ำ เพิ่นอยากแกงแล้วก็เลย หักเอาเพิ่นเองเป็นคนสับ
น้องสาวก็มักได้แกงกันมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนอนเด้อพี่น้องเด้อ คนอื่นบ่ได้มาขอบ่แม่นนี่
บ่
อืมขอก็บ่ให้เขา น้ำมันยามหายากขอก็ต้องซื้อเอาโลด
<laughs> ส่วนหลายเขาบ่หันขอดอกลูกเอ้ย
<laughs> แม่นเลย
มีแต่เออเขาปัน บ้านเฮาเว้ากันแบบนี้ ก็ให้กันอยู่ มันเถื่อก็ คนไก่คนเคียงเนาะ
เออ เด้อพี่น้องเด้อ
เขาอ่านเพิ่งเทื่อหนึ่งดอก
เออหน่อนี่นี่ก็หน่อนี่น้อย สองสามมื้อมาก็ได้กินเลย
เออ
บ่สิเอาแต่ตัวมันใหญ่
เอาตัวใหญ่นี่ ไม่ ไผหวานเพิ่นฮ้อง
ไม่กินซุ่ง
ไม่กินซุ่งบ่
อืม
โอ้ มันซุ่ง เบิ่งได้ซุนกล้องได้ลูกซุนลำกล้องได้เบิ่งเด้อ
ลำเกาะ
แต่เก่ามัน นั่น
เด้อพี่น้องเด้อ
มันย่อยามเดือนหกพุ่นดอกเพิ่นสิออกบ่ได้เว้าเลย
ลำลามพี่น้อง
อืม อันนี้มันบ่ทันเละ
ให้ตะอ้นไปแกะไปปอก
อืมอืมหน่อมัน มันออกนำอยู่แต่ละมื้อ สองสามมื้อก็ได้แกงสี่ห้ามื้อก็ได้แกงเพิ่นก็แกง
ปู่เพิ่นก็บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ตาเมฆบ่อยู่
ว่าเพิ่นไปทางใด
ตัวไปเบิ่งเขาเจาะน้ำเนาะ
โอ้
กระโยชน์
เออแม่นแหล้วยันไปพุ่นแหละน้องขี้ต้มพุ่นแหละ ส่วนหลายเพิ่นก็มักไปเฮือนพี่เฮือนน้องเพิ่นนั่นแหละ
บ้านใหม่ได้ไหม
โอ้บ้านใหม่ทางบ้านใหม่เมืองพีบ้านพีนว่าซั่นซะ
บ้านใหม่ เออ
ทางออกหลักสามสิบห้า
อืม
อืม เอาโลดลูกแหนง
อืมพี่น้อง
แหนงกินแกงมื้อน่ะโอ้ยหม้อแกงหนึ่ง แกงใส่หมักบวบหลายก็บ่ได้ลูกเอ้ย
มันเป็นเด้อได้ทั้งแซ่บแล้ววะ
มันมันจาง
จางบ่เออแม่นเลย
ใส่หลายบ่ได้
แม่นแม่นแม่น
นั่นก็เหลือตายแหละหมักบวบหน่วยเดียวนะคะ
แม่นแม่น แหนงมันเด้อพี่น้องเด้อ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้อลูกแหนงแหนง
แม่เป็น หักไห้เด้อพี่น้องเด้อ
ฮักเลยดิ
เบิดเลยเนาะแม่ เหลือหน่อน้อยๆก็ตัวนี้ก็ไว้ไว้ไว้มันเป็นใหม่พี่น้องเอ้ย
เออมันเป็นใหม่นำ มันบ่ใหญ่
นี่สองหน่อนี่ก็พอแห้งละ นี่หน่อในตีนเจ้าเหยียบจะไปเหยียบมันไหม
เออ
นี่หน่อนี่พี่น้องนี่
แม่นกำลังพ่น
กำลังพ่นอันนี้ปะไว้ซะ
อันนี้ก็พ่นนี่นี่เด้นี่อันนี้ให้งอใหญ่แล้ว
นี่นี่ อันนี้แห้งหน่อใหญ่เนาะห้ากระพ่นเด้อเป็นเด้อ นี่พี่น้อง อันนี้ปะมันเป็นใหม่
อืม
โอ้ยเอาเลยเป็นยังไงหน่อนี่วะ
สิเอาบ่
เบิ่งก่อน
เบิ่งดูมันใหญ่บ่ลูก
บ่ละบ่ละ
พอบ่ให้มันใหญ่อีกตื่มลูก
ว่าให้มันใหญ่ก็หากระเป็นกระดูดมัน
นี่กระตูดมันสิ
เออเบิ่งเบิ่งเขาจะมีดเสาะเอาแม่
เอาโลด
มันเด้อพี่น้องลำลามนี่ สะมาเลยพี่น้อง
กระตูดมันบ่แม่นกระดวด
กระดวดมันกระตวดมัน
กระตูดกระตูด
กระตูดเด้อพี่น้อง
กระตูด
นี่พี่น้องเอ้ย เต็มเลย มันบ่อ่อนมันบน
ยันแต่มันน้อยมันบ่ได้นะโพดลูก บ่น้อยโพดบ่
แม่มันเสียดาย
นะ
บางคนหาจะเอาตัว บ่น้อยหรอก
เออซับเอาโลดอ่า
อืมนี่ พอดีเลยครับ
เออเอาโลด อืม ใส่แต่ปลายมัน
ซับเอาโลดซับเอาโลดเพิ่นว่า เมียเขาได้
อืม
<laughs> ขอเราซับเอาโลดเพิ่น เป็น เป็นสะออนเด้ อ้าแม่ตัวนี้มีคนเหยียบมันแหละ
อืมเอา
ตายเลยเห็นบ่ มีคนเหยียบมันเนาะ
อืม
เนี่ยเหลืองเลยเห็นไหมมีคนเหยียบมัน อืม พอพอ <coughs> พอแล้วแม่เอ้ย
อืมเอาละ
ไว้เจ้า เป็นแบบนั้นเอาไว้เจ้าแกง
พ่อเพิ่นมีแต่ว่าเออเอาไปขายมันบ่พอได้ขายดอกลูกหลานมาในนี่แหละ
แม่นแม่น
ยามนี้มันบ่
อืมนี่เด้อพี่น้องเด้อ อืมพอแล้วพอแล้วแม่เอ้ย
อืม
โอเคจับมาให้แม่ น้องได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่หน่อบักใหญ่นะ เวลาเติบ เมื่อแกงใช้ตัวเก่านะพี่น้องเอ้ย ไปซื้อตลาดกับปันนี่ประมาณนี้ประมาณห้าสิบพันผมได้พี่น้องเอ้ย เขาขายเป็นกิโลกิโลละเท่าใดอันนี้ก็ประมาณได้สองโลแล้วนี่ก็ นี่รวมทั้งนี้ กิโลเสาหา โอเคพี่น้อง
ห้าสิบพันมาน่ะเอามันก็ได้หลายแต่ว่ามื้อละกู รอ
บันก็สิเมื่อเด้อแม่เด้อ
เอออาโศกดีเด้อลูกเอ้ย ทางตาเมฆและหมดครอบครัวอยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ย
บ่นอนพี่น้องเอ้ย
อ่า ส่วนแขนเสือให้หลาน ไอ้เสือแขนยาว
อืม
ไปนามาพี่ลูก เพิ่นสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
นี่คือหงอยแถวว่ามามื้อนี้
อ่าเอานอนอันนี้
อาบน้ำให้แล้วเด้อพี่น้องเด้ออาบน้ำให้แล้ว
เพิ่นบ่นอนเด้ฟังหนังการ์ตูนนำ
บ่นอน
อันน่ะสาวเพิ่น
นำน้าสาวน้าสาวจุน
อ่า สาวจุน
อาวจุน ว่าเป็น
อ่า
อืมไปขึ้นไฮโตดก่อนตอน
อืม
ขากล้องปะ
อ่ะโชคดีพี่น้องเอ้ย